สวัสดีค่ะทุกคนรายวิชานี้นะคะก็เป็นรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ เราซื้อชื่อว่าเราซื้อพิงค์นะคะ คำว่าเหล่าชื่อเนี่ยนะคะในทางภาษาจีนเนี่ยแปลว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์ก็ได้นะเพราะฉะนั้น ให้ทุกคนเรียกง่ายๆว่าเราชื่อแล้วกันนะคะ ส่วนนักศึกษาท่านใดนะคะที่มีปัญหาอยากจะติดต่อสอบถามนะคะก็สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ตรงด้านล่างนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวอยากจะขออธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับรายวิชาของเรานะคะรายวิชาของเราเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเพื่อการสื่อสารเพราะฉะนั้นในวิชาของเราเนี่ยนะคะก็จะไม่เน้นในทางเขียนแต่ว่าจะเน้นไปในการพูดออกเสียงนะคะ ไม่เน้นเขียนแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่เขียนเลยนะคะแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยนะคะจะไม่มีการเขียนตัวจีนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันเนาะ เราซื้ออยากจะขอแนะนำก่อนนะคะแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับตัวอักษรจีนว่าทำไมเราถึงไม่จำเป็นต้องเรียนตัวอักษรจีนนะคะ ในตัวอักษรจีนหนึ่งตัวเนี่ยนะคะเขามีทั้งรูปเสียงแล้วก็ความหมายรูปเนี่ยนะคะก็คือตัวนี้ค่ะถ้าเกิดเราไม่เคยเรียนภาษาจีนมาเลยเราไม่สามารถที่จะอ่าน ตัวนี้ได้นะคะ คนที่จะอ่านออกนะคะต้องรู้ว่าเขาอ่านออกเสียงยังไงโดยวิธีการออกเสียงนะคะเราจะเรียกว่าพินอินนะคะพินอินเนี่ยเป็นเสียงส่วนอักษรจีนเนี่ยนะเป็นรูปต่อไปค่ะ ในหนึ่งตัวอักษรจีนเนี่ยนะคะจะมีความหมายบ่งบอกอยู่ในนั้นด้วยนะมาดูว่า ความหมายเนี่ยมันอยู่ยังไงนะคะมันบอกตรงไหนนะตัวนี้ค่ะขอยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้อ่านว่า มา มามาแปลว่าแม่นะคะ มาดูส่วนประกอบของหนึ่งตัวอักษรจีนค่ะตัวนี้ประกอบด้วยคำว่าหมา หมา หมาที่แปลว่าม้าและด้านหน้าอีกหนึ่งตัวค่ะอ่านว่าห女ห女ห女ที่แปลว่าผู้หญิง ผู้หญิงกับม้า บางคนอาจจะคิดว่าเป็นม้าตัวเมียหรือเปล่าคะเราชื่อจริงๆไม่ใช่นะคะผู้หญิงที่มีความแข็งแรงประดุจม้าผู้หญิงที่มีความแข็งแรงประดุจม้าก็คือแม่ของเรานั่นเองนะ ทีนี้แนะนำคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันถึงเรื่องของพินอินนะคะ พินอินเนี่ยนะคะก็ลักษณะท่าทางนะคะ รูปก็จะคล้ายๆกับตัวภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือเรียกว่าตัวอักษรจีน อันนี้เรียกว่าตัวพินอิน ตัวพินอินเนี่ยนะคะก็คือเป็นระบบสัทธาอักษรภาษาจีนนะคะ เป็นระบบที่ เกิดมาเพื่อถ่ายทอดเสียงภาษาจีนนะคะ ให้ได้เป็นเสียงที่มีมาตรฐานเดียวกันนะ โดยระบบ สัทธาอักษรภาษาจีนเนี่ยนะคะ เขาจะใช้ตัวอักษรโรมัน ตัวอักษรโรมันก็คือตัว A B C D ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนแล้วก็การออกเสียงมากยิ่งขึ้นนะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของพินอินนะคะ ส่วนของประกอบของพินอินเนี่ยนะคะ หลักๆมีด้วยกัน 3 ส่วนนะ เราจะยกตัวอย่างคำว่า 好好好ตัวนี้แปลว่าดีนะคะ มาดูส่วนประกอบแรกค่ะ ตัวแรกนะคะ ส่วนหน้าที่เป็นสีชมพูนี้นะคะ คือเสียงพยัญชนะค่ะ ในภาษาจีนเนี่ยนะคะ ส่วนประกอบ ของคำหนึ่งคำเนี่ยนะคะ จะคล้ายๆกับภาษาไทยนะคะ ก็คือมีเสียงพยัญชนะ แล้วก็ตามด้วยเสียงสระนะคะ มีทั้งสระเดี่ยวแล้วก็สระผสม ในรูปในสีฟ้าเนี่ยนะคะ เราซื้ออยากจะให้ทุกคนลองทายดูว่าเป็นสระเดี่ยวหรือว่าสระผสมนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะพอทายถูกนะคะ ในรูปเนี่ยนะคะ เป็นสระผสม ถ้ามาเดี่ยวๆ ตัวเดียวก็คือเป็นสระเดี่ยว แต่ถ้ามาเป็นคู่หรือว่า1ตัวขึ้นไปนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นสระผสม และส่วนสุดท้ายค่ะ สีเหลืองนะคะ เรียกว่าเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะคะ จะวางบนเสียงสระนะ จะวางบนสระ ในภาษาไทยเนี่ยเราจะวางบนพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าสับสนนะคะ อย่าสับสนเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเสียงพยัญชนะนะคะ ซึ่งเสียงพยัญชนะในภาษาจีนนั้นมีเพียงแค่ 23 ตัวเท่านั้น น้อยกว่า ภาษาไทยเกือบครึ่งใช่ไหม ภาษาไทยมีตั้ง 44 ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้น 23 ตัวสบายๆมากนะคะ ในเสียง 23 เสียงนี้นะคะ เราซื้อจะแบ่งเป็นเซตไปนะคะ ทำไมถึงต้องแบ่งเป็นเซตใช่ไหม เพราะว่า ในแต่ละ1เซตอะค่ะ ลักษณะการออกเสียงของเขาจะคล้ายกันนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งตามรูปปาก นะคะ ใช้หลักเกณฑ์คือแบ่งตามรูปปากนะคะ ในแต่ละเซตจะมีลักษณะรูปปากไม่เหมือนกันนะ ในภาษาจีนเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะพูดให้ชัดตามแบบต้นฉบับ ให้เหมือนกับคนจีน เราต้องทำปาก ให้เหมือน กับเขานะคะ ให้เหมือนตามมาตรฐานที่เขาออกเสียงนะ มาดู เซตแรกค่ะ เซตแรกเป็นสีชมพู เราจะเรียกมันว่าเซตเม้มปากนะ เม้มปากก่อนที่จะเปล่งเสียงในเซตนี้ อยากจะให้ทุกคนเม้มปากนะคะ ตัวแรกค่ะ อยากจะให้เราตัด ภาพของ A B C D ในภาษาอังกฤษ ไปก่อนนะ เพราะว่าในภาษาจีนเนี่ยเราจะไม่มี A B C D แล้วนะคะ มาดูตัวแรกค่ะ แทนด้วยปอปลาในภาษาไทยนะคะ เม้มปากค่ะ ปู ปู ต่อไปค่ะ เสียงพอพานค่ะ จะมีลมออกมาเล็กน้อยนะคะ พัว พัว และมอม้า มัว มัว ตัวสุดท้ายให้ใช้ฟันบนแตะริมฝีปากล่างนะคะ แค่แตะไม่ต้องถึงกับกัดนะคะ ออกเสียงคล้ายๆกับตัวฟอฟันนะ ฟัว ฟัว อีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกเสียงตามนะ เม้มปากค่ะ วัว พัว มัว ฟัว ถัดมา เซตนี้สีฟ้าให้เรานำปลายลิ้นนะคะ ปลายลิ้นแตะหลังฟันบน ปลายลิ้นแตะหลังฟันบนนะ ตัวแรกจะแทนเสียงด้วยตัวต่อเต่านะ พร้อมแล้วนะคะ เต เต ต่อไปทอทหาร เท เท นอหนู เน เน และสุดท้าย เล เล ทีนี้ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ อย่าลืม หลักการของเซตนี้คือให้เรา นำปลายลิ้นแตะหลังฟันบน พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วเริ่มนะคะ เต เท เน เล เซตถัดไปค่ะ เซตนี้ให้ทุกคนกลืนน้ำลาย หายใจเข้าลึกๆ เราซื้อจะเรียกเซตนี้ว่าเซตกลืนน้ำลาย มาดูตัวแรกค่ะ แทนด้วยกอไก่ เกือ เกือ คอควายค่ะ เคอ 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 เป็นไง บอกแล้วต้องกลืนน้ำลายนะคะ เซตนี้ไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้นะพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านตามนะ เกือ เคอ เคอ เซตถัดมา เซตนี้เราซื้อจะเรียกว่าเซตยิ้มนะคะ อยากจะให้ทุกคนส่งยิ้มสักหนึ่งครั้งมาให้เราซื้อนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอหน้ากัน แต่ว่าส่งยิ้มมาให้สักครั้งก็ยังดีนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วยิ้มนะคะ ตัวแรกค่ะ แทนด้วยจอจานนะ จี จี ถัดมา ชอช้าง ชี ชี ซอโซ่ ซี ซี อ่านตามอีกครั้งค่ะ จี ชี ซี เซตถัดมา เซตนี้ยังคงยิ้มไว้นะคะ แต่ว่าให้เราเนี่ยนะคะ กัดฟันเล็กน้อยนะคะ กัดฟันเล็กน้อย ด้านบนเนี่ยนะคะ แทนด้วยสระอี ส่วนเซตด้านล่างจะเป็นเซตสระอือนะ มาดูค่ะ ตัวแรกจอจานนะคะ เหมือนเดิม จือ จือ ชอช้าง ชื่อ ชื่อ ซอโซ่ ซือ ซือ ยิ้ม กัดฟัน พร้อมกันอีกครั้งค่ะ ซือ ซือ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ อย่าลืมนะ ด้านบนคือสระอี ด้านล่างแทนด้วยสระอือ และเซตต่อไปค่ะ สองเซตนี้นะคะ มีความคล้ายกันมากนะคะ เซตนี้นะคะ จะเป็นเซตที่เรียกได้ว่าปราบเซียนเลยทีเดียวนะ ข้างบนมีแค่ Z อย่างเดียวใช่ไหมคะ ข้างล่างเนี่ยเพิ่มตัว H ทำไมเราซื้อถึงต้องออกเสียงนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนึกภาพเวลาเราออกเสียงตัว H ปากเราเป็นไงคะ ปากเราจะต้องจือปากใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เราจือปากค่ะ แล้วออกเสียงคล้ายกับด้านบนนะคะมาดูตัวแรกค่ะ จือ จือ ถัดมา ชื่อ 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 ตัวนี้คุ้นๆไหมคะ ออกเสียงเหมือนกับคำว่า เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ ถัดมาค่ะ สุดท้าย รือ รือ ทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยสองเซตนี้เราซื้อคะมันต่างกันยังไงคะหนูยังแยกไม่ออกเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะตอนที่เราซื้อเพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนใหม่ๆเนี่ยก็มีความสงสัยเช่นเดียวกับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซื้อจะออกเสียงให้ฟังเป็นคู่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวด้านบนก่อนนะ ซือ จือ ซือ จือ ชือ ชื่อ ชือ ชื่อ ซือ ชื่อ ซือ ชื่อ เป็นไงคะ พอเริ่มจะแยกออกแล้วหรือยังเอ่ยนะโอเคถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกบรรทัดนี้อีกรอบนะคะ จือปากค่ะทุกคนจือปาก โอเคพร้อมแล้วอ่านตามนะคะ จือ จือ ชื่อ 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 และ ดื้อ ดื้อ สุดท้ายค่ะสองตัวสุดท้ายนะคะสองตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าเสียง พยัญชนะตัวช่วยนะคะ พร้อมเนาะ อี อี ถัดมา อู อู ออกเสียงตามอีกครั้งค่ะ อี อู โอเคเราออกเสียงพยัญชนะครบแล้วนะคะทั้ง23เสียงนะหายใจเข้าลึกๆนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมแล้ว เม้มปากค่ะ ไปกันที่เซตแรกนะคะ บัว พัว มัว ฟัว เต เท เน เล เก เค เฮ ยิ้มค่ะทุกคน จี ชี ซี กัดฟันด้วยค่ะ จือ ชื่อ ซือ จือปากค่ะ จือ ชื่อ ชื่อ จือ และสุดท้าย อี อู จบไปแล้วนะคะทุกคนเก่งมากเลยค่ะเราซื้ออยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ฝึกเสียงพยัญชนะทั้ง 23 เสียงนะคะ ถ้าเกิดนักศึกษาท่านใดไม่มั่นใจว่าตัวเองนะคะออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านะคะ หรืออยากจะให้เราซื้อเนี่ยช่วยฟังแล้วก็ช่วยปรับเสียงให้นะคะ ก็สามารถส่งเสียงมาได้นะคะ แอดไลน์มาแล้วก็ส่งเสียงเข้ามาในไลน์ได้นะคะ เราซื้อจะช่วยฟังแล้วก็ช่วยปรับเสียงให้กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ใจเจียนค่ะใจเจียนใจเจียนแปลว่าแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ